สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ จะมาสอนเปลี่ยนปุ่มโฮม iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด iPhone แปด Plus ซึ่งลักษณะการเปลี่ยนครับเหมือนเหมือนกัน มาเริ่มกันได้เลยครับ ขั้นแรกให้เราขันน็อตสกรูก้นออกให้ครบก่อนครับ มีอยู่สองตัว อันนี้จะเป็นการสาธิตการถอดจอโดยที่ไม่มีเครื่องดูด สมมติว่าเราไม่มีอะไรเลย ก็จะขึ้นอยู่กับเครื่อง ถ้าเคยถอดแล้วก็จะถอดง่าย แต่ถ้าเครื่องที่ไม่เคยถอดให้ใช้ฮอตแอร์หรือว่าไดร์เป่าผมเป่าให้อุ่นๆก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อเปิดจอได้แล้ว ก็จะเจอกับปุ่มโฮมที่อยู่ตรงกลางจอ วันนี้เราจะไม่ถอดสิงแบตสิงจอออกนะครับ แค่ปิดเครื่องให้สนิท ขันสกรูตรงสิงปุ่มโฮมออกให้หมดครับ ต่อมาเราจะมาลองอะไหล่กัน อะไหล่ที่เราสั่งมาจะเป็นอะไหล่ปุ่มโฮมเวอร์ชั่นใหม่ ผมเคยลองเวอร์ชั่นเก่ามาใส่กดไม่ไปครับ สำคัญมากครับ อะไหล่ต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ร้านที่ขายอะไหล่ต้องเคลมให้เราได้นะครับว่าเราซื้อมาเปลี่ยนสามารถกดได้ทัชได้ แต่รุ่นนี้ไม่สามารถสแกนนิ้วมือได้นะครับ เพราะว่าปุ่มโฮมของ iPhone จะต้องใช้ปุ่มโฮมที่มากับเครื่องเท่านั้น ถึงจะสแกนนิ้วมือได้ ถ้าเสียแล้วก็คือเสียเลย ตรงนี้เราเอาแค่ให้สามารถกดได้ เพราะว่าเครื่องนี้ไป restore มาไม่สามารถเข้าหน้าจอหลักได้ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนปุ่มโฮม ซึ่งราคาก็ไม่แพงครับ สมัยนี้ ให้เราใส่อะไหล่เข้าไปลองก่อนนะครับ อย่าเพิ่งประกอบเผื่อเสียเราจะได้ส่งเคลมอะไหล่ได้ พอเราใส่เสร็จเราก็ลองทัชดูครับ ลองกดดูว่าทำงานไหม มอเตอร์สั่นตึ๊ดตึ๊ดไหมครับ มอเตอร์สั่นหรือว่ากดไปแสดงว่าโอเค เราก็จะทำการประกอบใส่ได้เลย ตอนถอดปุ่มโฮมเก่าออกครับ ต้องใช้ฮอตแอร์หรือว่าไดร์เป่าผม เป่าให้อุ่นๆก่อน แต่ถ้าเครื่องกาวเสื่อมกาวสึกก็จะง่ายหน่อยให้ใช้ปลายเล็บหรือว่าของมีคม ค่อยๆแซะใต้มันนะครับ งัดขึ้นมา ปุ่มโฮมรุ่นนี้นะครับ ก็จะม้วนมาจากทางด้านหน้าจอเสียบเข้ามาด้านใน ครับเรามาดูว่าทำไมมันกดไม่ไปคือตัวนี้นะครับมันจะขาด เครื่องอาการมาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางเครื่องไม่ขาด แต่ไม่สามารถกดได้ก็มีอาจจะขาดใน ส่วนมากก็จะขาดในนั่นแหละครับ เรามองไม่เห็น ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาปุ่มโฮมตัวใหม่ที่เราซื้อมา ที่เราลองเรียบร้อยแล้ว มาประกอบเข้าไป โดยการเสียบทางด้านหน้าจอเข้ามา ก็ม้วนล็อกกับซ็อกเก็ตจอ เป็นว่าถอดยังไงต้องใส่อย่างนั้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ขันซิงค์กับ ขันน็อตให้ครบนะครับ ส่วนมาก iPhone เจ็ด เจ็ด Plus แปด Plus ส่วนมากก็จะเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาก่อนแล้วครับ เพราะว่าอายุการใช้งานเครื่องก็ สามสี่ ปีขึ้นไปเกือบทุกเครื่องแล้ว ต่อมาครับเราก็มาประกอบให้เสร็จ พอประกอบเสร็จทุกอย่างนะครับ เราก็ประกอบจอกลับได้เลย มาครับมาเปิดเครื่องลองดูว่าปุ่มโฮมสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่า พอเราใส่ปุ่มโฮมเสร็จนะครับ เราก็สามารถกดเข้าเมนูต่างๆได้ตามปกติสำคัญนะครับ ไม่สามารถสแกนนิ้วมือได้นะครับ การสแกนนิ้วมือต้องเป็นอะไหล่แท้ที่ติดมากับเครื่องเท่านั้น ต่อมาครับเข้าไปหน้าจอปกติได้เลย พอประกอบเสร็จแล้วเราก็มาลองเล่นดูลองทัชดูว่าสามารถกดนิ่มหรือเปล่า ถ้ากดแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเปลี่ยนเองได้ที่บ้านครับ ขอให้สั่งอะไหล่ให้ตรงกับเวอร์ชั่น เป็นอะไหล่ล็อตใหม่ๆครับ ก็จะใช้ได้ทุกเครื่องเลย ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ